Are you crazy? Are you crazy? ชอบแมนเดินวนเวียนทำเป็นส่งยิ้มมีเล่ห์ในไฮโซหล่อเกินใครใครกันที่มองเธอคุยโวอวดตัวเองมา represent กันเข้าไปทำตัวกลางเกินใครสเลจังเลยเธอโอ้ยเหนื่อยใจก็เธอมีแค่ฟอร์มมาหลอกกันแววตาเธอต้องการอะไรอย่าคิดละกัน Are you insane? เธอเป็นบ้าหรือไง Are you okay? เพิ่งเจอกันไม่เท่าไร No way no way สนิทกันแล้วหรือไงคิดง่ายเกิน Hey boy return กลับบ้านไป อาการออกจังเลยเธอคงจะเคยสมัครใหม่อารมณ์แบบจะตายทำไมในคืนนี้ไม่ทันจะเลยวันแค่โตติดกันแล้วทำไมใจเย็นหน่อยเป็นไงไม่เอาเยอะแยะโอ้ยเหนื่อยใจก็เธอมีแค่ฟอร์มมาหลอกกันแววตาเธอต้องการอะไรอย่าคิดละกัน Are you insane? เธอเป็นบ้าหรือไง Are you okay? เพิ่งเจอกันไม่เท่าไร No way no way สนิทกันแล้วหรือไงคิดง่ายเกิน Hey boy ขอเชิญกลับบ้านไป โอ้ยเหนื่อยใจก็เธอมีแค่ฟอร์มมาหลอกกันแววตาเธอต้องการอะไรอย่าคิดละกัน Are you insane? เธอเป็น บ้าหรือไง Are you okay เจอกันไม่เท่าไร No way no way ติดกันแล้วหรือไงคิดง่ายเกิน Hey boy ก็เชิญกลับบ้านไป Hey boy ไปเจอ Hey boy ก็เชิญกลับบ้านไป
ร้อนแรงมากๆสุดยอดเลยนะครับ Are You Insane นั่นเอง
ค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ นี่คือเพลงที่ออกมาแล้ว คือเรียกว่าสร้างสร้างกระแส feedback นะครับผมจากแฟนเพลงแฟนคลับนะฮะ แล้วก็คนแบบเยอะแยะมากมายได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เป็นไง เป็นไงตอนที่เพลงออกมาช่วงแรกๆแล้วแบบคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างเป็นไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นค่ะว่าคือตื่นเต้นว่าจะไปเช็คว่าเอ้ยแบบคนจะพูดไงก็แบบดูใน
เออ
YouTube แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยดูให้คุณแม่ดู
อืม
แล้วก็
อืมฮึ
มีอะไรที่เป็นเอ่อแบบอะไรที่ criticism ที่เราสามารถแบบเอามาปรับปรุงได้คุณแม่ก็จะบอกถึงแม้มันจะลบก็จะบอกแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่แบบว่าติเพื่อที่จะแบบแบบพูดแบบกวนๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ก็จะไม่อยากรับรู้อะไรอย่างเงี้ย่
อืม ก็จะบอก อืม อ่า นี นะครับผมอ่าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าก็พิสูจน์ด้วยการร้องแล้วก็การเต้นที่แหมนะ คือฝึกกันมาอย่างหนักเมื่อกี้ที่บอกถูกไหมครับ โอ้โห ช้ำไปหมด <laughs> กว่าที่จะได้เพลงนี้ออกมานะฮะนะครับ
ค่ะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่โชว์สดๆให้พวกเราเนี่ยนะครับ ผมได้ดูกันในรายการของเรานะครับโอ
ขอบคุณ Channel V ค่ะ
เคเอาละครับ
จะบอกว่ามีอยู่ท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่า
ว่าไงครับ
Channel V แหละ
ยังอ๋อยังไงอ่ะ
ท่าหันข้างว่าท่าเนี่ยคือทุกคนตอนซ้อมทุกคนจะเรียกว่านี่คือท่า
<laughs> เป็น Channel V
Channel V
อ๋อ
เพราะมันหันไป
<laughs> นะโอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเราทำท่า Channel V พร้อมกัน
request ขอให้ทั้งสตูทำมาได้ไหมคะ
เอ่อทั้งสตูทำพร้อมกันหมดเลยนะ เดี๋ยววันเกิด Channel V ใกล้ละอาทิตย์หน้า <laughs> นะครับ โอเค สุดท้ายฝากอะไรถึงทุกคนนิดนึงแล้วกันครับ ผมน้องโบครับ
ค่ะยังไงก็ขอฝากกับเพลงแล้วก็ซิงเกิลนะคะ Are You, Are You Insane ค่ะ แล้วก็ขอเอ็ม
อืม
วี มาได้เยอะๆทาง Channel V นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ หรือว่าไปชมกันได้ที่
อืม
true music dot com หรือว่าใน YouTube ก็ได้ก็ตั้งใจมากๆกับ
ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้แล้วก็เพลงเพลงนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่า เอาละครับผมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียววันนี้ร่วมพูดคุยแล้วก็โชว์สดๆในรายการของเรานะฮะอย่าลืมนะครับหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราในวันนี้ด้วยนะครับผมอยากจะปรับลุคเปลี่ยนลุคนะฮะกับศิลปินคนโปรดของคุณนะครับเหมือนกับนี่ที่วันนี้น้องโบกลับมาพร้อมกับลุคใหม่ นั่นเองที่ให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยนะครับได้โอ้โหร้อนแรงกันเหลือเกิน วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องโบนะครับขอบคุณนะครับพักกันสักครู่หนึงครับช่วงหน้า
ขอบคุณค่ะ
I AM SIAM เพลงของเรา
แล้วทำไมใจเย็นหน่อยเป็นไงไม่